สำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่ แนะนำการใช้เครื่องมือที่เราเรียกกันว่า Histogram นะครับที่เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่อยู่ในเมนู Videosscope นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในแอป LumaFusion เวอร์ชัน 3.1.0 นะครับแล้วก็คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานเครื่องมือที่เรียกกันว่า Waveform นะครับสำหรับตัว Waveform นั้นมีวิธีการดูแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีวิธีการในการที่จะใช้งานตัว Waveform แล้วก็วิธีการดูนะครับว่าดูยังไง หลังจากที่เรามีตัว Footage เนี่ยเราก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งนะครับ แล้วก็มาที่เมนู Color and Effect นะครับ ในการเปิดใช้ Videosscope นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนูด้านบนซ้ายมือนะครับ ที่มีไอคอนตัวใหม่เพิ่มเข้ามา จิ้มเข้าไป 1 ครั้ง จะมีตัวเครื่องมือที่เป็นของ Videosscope เนี่ยมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ซึ่ง ก็จะมีตัว Histogram นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมเพิ่งทำคลิปสอนไปนะครับ แล้วก็ตัว Waveform คือตัวนี้ครับที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า Vector Scope นะครับที่เอาไว้ดูในเรื่องของเฉดสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Waveform ก่อนเลย ในเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะมาปรับมุมมองตรงนี้ให้เป็นตารางเดียวนะกันนะครับ เพื่อที่จะได้ดูง่ายนะครับ แล้วก็ขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะจิ้มค้างแล้วก็ดึงมันขึ้นมาแบบนี้ได้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะดึงมาถึงจุดที่ตัวกราฟ Waveform เนี่ยมันจะเริ่มกินเข้าไปในวิดีโอนะครับ ก็จะประมาณนี้มันจะพอดีเลยนะครับ แล้วก็ มาติ๊กตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น Waveform ครับ แล้วก็ค่าดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นการแสดงผลของกราฟสี RGB นะครับ ที่จะเป็นสีแดงนะครับ สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ3สีที่แสดงนะครับ แบบนี้ เรียกว่า RGB นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เครื่องมือ Waveform นะครับในการที่จะควบคุมแสงในคลิปวิดีโอของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้มาเป็นเมนู YCBCR ตัวนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรนะครับ แต่ว่ามันคือการเปลี่ยนมุมมองของกราฟนี้ให้เป็นดูเฉพาะเรื่องของแสงอย่างเดียวนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัว Waveform เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ดูในกรณีที่เราต้องการจะควบคุมเรื่องของแสงที่มีอยู่ใน footage วิดีโอของเรานั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้แสงมันดู มืดเกินไปหรือว่าสว่างเกินไปจน over นะครับ หรือที่เรียกกันว่า clipping นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานของตัว Waveform นะครับเดี๋ยวผมขยายขึ้นมาให้ใหญ่นิดนึงแล้วกันนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ footage ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะมีข้อมูลของตัวค่าแสง ในกราฟ Waveform แบบนี้นะครับ ก็คือด้านล่างเนี่ยเลข0ก็จะเป็นในส่วนของส่วนมืดนะครับ ด้านบนก็คือส่วนที่สว่างนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเฟรมภาพนะครับ เราไปวางที่ตรงไหนก็คือเป็นข้อมูลของเฟรมนั้นๆนะครับ สมมติว่าผมเคาะมาทีละเฟรมเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเฟรมภาพนะครับในคลิปวิดีโอของเรา เนี่ยครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการใช้ตัว Waveform ในการควบคุมแสงในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ ตัว footage ของเราเราก็จะมองว่า มันก็น่าจะพอดีแล้วนะในเรื่องของแสงแล้วก็ในเรื่องของ ในส่วนที่เป็นส่วนมืดนะครับ เราดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ แต่พอเรามาดูที่กราฟ Waveform เนี่ยครับเราก็จะเห็นนะครับว่าตัวข้อมูลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมแตะจิ้มตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะได้ปรับและดูเป็นตัวอย่างได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับในส่วนที่สว่างด้านบนนะครับส่วนที่สว่างก็คือบริเวณที่เป็นจุดสีขาวนะครับ เนี่ยครับจุดสีขาวส่วนสว่างนะครับ ข้อมูลที่อยู่บนกราฟก็คือตามนี้เลยเนี่ยนะครับ ถ้าผมลองปรับตัวเมนู brightness นี่นะครับ เป็นการปรับความสว่างบนคลิปวิดีโอของเราทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าปรับสว่างขึ้น จะสังเกตเห็นว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้ามันไปแตะ ตัวเลข 255 ขึ้นไปนะครับ ถ้าผมลองปรับความสว่างขึ้น จะเห็นว่าตัวข้อมูลของในกราฟ Waveform เนี่ยมันขึ้นไปแตะเลยตัวเลข 255 ขึ้นไป เห็นไหมครับ ภาพของเรามันก็จะสว่างอย่างที่บอกนะครับ สว่างจนไม่มีข้อมูลเลย มันสว่างไปทั้งภาพเลยแบบนี้นะครับ กลับกันครับ ถ้าเราดึงลงมาด้านล่าง ปรับความสว่างลดลงมานะครับ ให้ ข้อมูลเนี่ยนะครับ มันไปแตะเลข0ลงไปเมื่อไหร่นะครับ ในส่วนที่มืดนะครับ หรือส่วนที่เป็น shadow เนี่ย ตรงจุดที่ดำๆเนี่ยนะครับ มันก็จะดำ สนิทไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีข้อมูลอะไรเลย มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะเอาบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไปปรับแต่งสีอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะใช้กราฟ Waveform เนี่ยนะครับในการควบคุมความมืดความสว่างนั่นเองนะครับ ก็คือในเบื้องต้นนะครับ เราก็จะปรับ ในส่วนของ brightness นี่นะครับ แต่วิธีการปรับเนี่ยเราจะไม่ได้ปรับแค่ ตัว brightness อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตัว brightness เนี่ยมันจะมีผลทั้งภาพเลยนะครับ ถ้าเราปรับสว่างเนี่ย ส่วน shadow midtone หรือว่า highlight เนี่ยมันก็จะไปทั้งภาพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการปรับ เราก็จะปรับด้วยการ ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า level นะครับที่มีอยู่ในแอป LumaFusion นะครับ ซึ่งปกติทั่วไปถ้าเป็นโปรแกรมตัดต่ออื่นๆเนี่ยที่เขาจะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Curve เนี่ยนะครับ ในการปรับ แต่ตรงนี้มันไม่มี Curve ให้ปรับนะครับ เพราะเราก็จะใช้ตัว Level ในการ ช่วยปรับในส่วนของ Shadow Midtone หรือว่า Highlight นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เราดูด้วยตาเปล่านะครับ เราจะเห็นว่า ในส่วนที่มันเป็น Shadow นะครับ ก็คือส่วนที่มืดที่สุดของภาพเนี่ย มันดูเหมือนจะมืดๆไปนิดนึงนะครับ ผมดูกราฟประกอบนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมืดไปนิดนึงนะครับ มันมาแตะเลข0ผมก็จะใช้วิธีปรับที่ตรงแถบเมนู Level ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือสุดคือการปรับในส่วนของ Shadow นะครับ จุดสังเกตก็คือดูจุดสีดำๆนั่นเองนะครับ Shadow เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อันตรงนี้นะครับ อันซ้ายมือสุดแล้วก็ขยับมาตรงกลางระหว่าง Shadow กับ Midtone ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมจะลองปรับดูในส่วนของ Shadow ดูนะครับ ถ้าเราปรับแล้วเนี่ยตัว ตัวส่วนข้อมูลในพื้นที่ในส่วนที่เป็น Shadow เนี่ยมันจะยกขึ้นตามนะครับ ลองดู ผมจะปรับยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้ส่วนมืดมัน ไม่มืดจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ส่วนมืดที่สุดคือตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับ เมื่อผมยกขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะ ไม่ได้มืดสนิทเลยนะครับ เพราะว่า เรายกมันขึ้นมาให้มันมี detail นิดนึงนะครับ ไม่ให้มืดเกินไป ยกมาประมาณนี้ เนี่ยครับ ดูภาพรวมนะครับ ข้อมูลด้านล่างตรงนี้ที่เป็นส่วนมืดนะครับ หรือส่วน Shadow เนี่ยไม่มาแตะเลขศูนย์ละ เพราะเราดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ก็คือส่วนสว่างนะครับของภาพ เราจะปรับไฮไลท์มันลงมานิดนึงนะครับ ดูกราฟประกอบด้วยนะครับเนี่ย เราดึงลงมาแบบนี้นะครับ ดึงมาทีละนิดนะครับ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอของเราประกอบด้วยนะครับ ว่ามัน โอเคแล้วหรือยังในเรื่องของแสงนะครับ ประมาณนี้ครับ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วในส่วนของแสงนะครับ แล้วเราก็ลองดูภาพรวมนะครับ ถ้ามาดูเฟรมตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมดึงส่วนที่เป็น Shadow กลับมาไว้เหมือนเดิม reset เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ ดูกราฟประกอบแล้วก็ ดูที่ตัวคลิปวิดีโอประกอบด้วยนะครับ ส่วนที่มืดที่สุดนะครับในส่วนของ Shadow เนี่ย ตรงนี้มันก็ยังไม่มืดสนิทนะครับ เพราะว่าเราถ่ายมาคุมแสงมาก็ค่อนข้างโอเคแล้วระดับหนึ่งนะครับ เราลองมาปรับยก Shadow ขึ้นนิดนึงนะครับ ให้มันสว่างขึ้นมานิดนึง โอเค เราก็จะเห็นนะครับบริเวณพื้นที่นี้ ก็มี รายละเอียดในส่วนที่เป็น Shadow ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ปรับขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณนี้นะครับ ดูกราฟประกอบอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของไฮไลท์ครับ ผมจะดึงไฮไลท์ลงมานิดนึงนะครับ ดึงลงมาไม่ต้องเยอะนะครับไฮไลท์ เพราะว่าเราอย่างที่บอกเรา footage เราเนี่ยถ่ายมาแสงก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ดูกราฟประกอบด้วยนั่นเอง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ลองดูทั้งคลิปนะครับว่าแสงที่เราปรับ แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนที่มืดนะครับก็ไม่ได้มืดสนิทเลยนะครับเนี่ยตรงส่วนที่เป็น Shadow นะครับ แล้วก็ส่วนที่สว่างนะครับ บริเวณก้อนเมฆหรือว่าบริเวณที่เป็นพระอาทิตย์แน่นอนครับพระอาทิตย์เนี่ยถ้าเราถ่ายย้อนเข้าไปตรงๆอ่ะมันไม่มีข้อมูลแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแสงที่สว่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการใช้ตัว กราฟ Waveform ในการดูเพื่อคุมแสงให้กับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ประมาณนี้พอเสร็จจากขั้นตอนนี้มันก็จะไปสู่ขั้นตอนการทำ color grading นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในส่วนของการทำ color grading เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาสอนในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการดู ตัวกราฟ Waveform นะครับในการควบคุมแสงให้กับคลิปวิดีโอหรือ footage ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายเอาไว้นานแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ข้อมูลเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเข้ามานะครับจะเห็นข้อมูลนะครับ ถ้าเราดูกราฟตัว Waveform นะครับ จะเห็นว่าส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับเนี่ยครับส่วนที่เป็นไฮไลท์ของคลิปเนี่ยก็คือ ท้องฟ้าก้อนเมฆเนี่ยนะครับที่เป็นจุดสีขาวๆนะครับ รวมถึงบริเวณกำแพงเสาโบสถ์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์ ก็จะเห็นว่าข้อมูลส่วนมากมันจะอยู่ด้านบนนะครับ เหมือนก็จะหลุดไฮไลท์ไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับดูนะครับว่า เราดึงไฮไลท์ลงมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง จะดึงในส่วนของไฮไลท์ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ในส่วนของ Shadow เนี่ยก็ลองดึงขึ้นมานิดนึงก็ได้ นี่เลย เสร็จแล้วครับ เท่านี้เองครับในการ control หรือว่าควบคุมแสงที่อยู่ในคลิปวิดีโอหรือ footage ของเรานะครับ ให้ ไม่ให้มันหลุดนะครับ ในส่วนของ Shadow แล้วก็ไฮไลท์ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็น วิธีการดูตัวกราฟ Waveform นะครับในเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ และถ้าดูแล้วเนี่ยสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็พยายามจะไปหาข้อมูลไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากช่องที่เขามีความรู้ที่เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำสีให้กับคลิปวิดีโอนะครับเผื่อว่ามันจะมาปรับใช้กับ ตัวเครื่องมือที่เพิ่มเข้ามาในแอป LumaFusion ในเวอร์ชันนี้ได้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ